เออพี่เป็นหัวเก่งแล้วเออน้องน้ำมันมาเล่นน้ำ
คุณปู่ทองคำนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็
เออ คำเลยนะน้ำโมคำเลยเออคำเลย เอออย่ามาจับอย่ามาจับ
คุณปู่ทองคำมาเยี่ยม
เอออะไรน้ำโมจับเลยจับเลยเออ
น้องนะโมก็มานะคะ
มาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคร
ค่ะอย่าลืมกดไลัค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บโอ้ยพูดหัว
นี
จัง่เลยไม่จนเหมือนนโมเลยนโมนี่ดื้อแห้งค่ะนี่
น้องมาเยี่ยมคุณปู่ก็มานะคะ อ่ะ ไปเล่นกับน้องไปละไป เร็ว
เอาเอามาหาหาน้องเร็วหาน้องน้ำโมเร็ว
เร็ว ไปเล่นกับน้องไป เร็ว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 ยังไม่คุ้นนะคะยังไม่คุ้น
ไม่แต่ก็เห็นแต่ใจเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เล่นนะ
นี่ค่ะน้องนะโมนะคะ
จะป้าเพิ่นเล่นเนี่ยนะเนี่ย อาจจะป้าขึ้นอย่างเดียว
โอ้คุณปู่ก็ได้ทูเสาแบบ
ลมเนาะ
ค่ะ
สุขสบายเลยนะคะ
นี่เป็นลูกพ่อดอยนะครับพ่อเดียวกันกับดาวมงคล
อืม
พ่อดอยนี่ให้ให้ลูกมาก็หุ่นนี้เลยนะครับผม
เรื่องที่สิบแปดนะเหมือนนโมไปเที่ยว
ประวัติศาสตร์เลยแล้วในศูนย์คน
พอดอย
จอย
พ่อดอยครับ
อ๋อ
มองไปมองมาผิวเหมือนดาวมงคลมากเลยครับ
เออ
ตัวปอมปอม
เอาละครับขอบคู่นะครับมวยนะครับต่อยวันไหนเนี่ย
เออ
แต่ว่า
เริ่มชินแล้วครับเริ่ม
ทุนหัวยาวกว่าครับ
เศร้าเศร้าตื่นเลย
แต่เออ
เออ
น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับ
เออน้ำหนักใกล้เคียง
เออความสูงไม่เป็นไรครับน้ำหนัก
อืม
ต่อยได้ครับ
มาหาน้อง
กระลงหุ่นบ่
น้ำหนักไม่ใช่นโมใช่กว่าผม
เออ น้ำหนัก สงสัยครับสงสัยครับกำลังท้องนี่
กลมมากเลยครับ กลมมากเลยครับ
คุณปู่ทองคำนะคะคุณปู่ทองคำเข้ามา นี่นะคะมาเยี่ยมหลานๆบอก
เป็นดาว
คุณปู่มาเยี่ยมหลานๆแล้ว นี่นี่นี่มีแต่หลานๆทหารเกณฑ์ทั้งนั้นเลย
โมก็ถูแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ยคุณลาลาพี่มาหาเนี่ย โอ้
มีแต่หนุ่มๆบ่
เหมือนดาวมงคลเลยใช่ครับพ่อเดียวกัน
มีแต่หนุ่ม
เออเอาเอาเอาเลย
จ้า
ๆอืม
น้ำมูเอ้ยคำเลยคำเลยเออจับจับน้ำมูจับ อย่าน้ำมูจับเออเอา
เหมือนกับดาวมงคลเลย
เอ๊ะดูแม่ดูแม่ดูแม่ดูอาการของแม่เขา
ไปแล้ว เออเข้าไปมันน้ำมูมันเท่านี้แหละ น้ำมูว่าย่อมไหมนะพุทธะน้ำมวยเอ้ยเอาสู้เลย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเจ้าของเพิ่นไม่ได้เล่นเลยอะไรนี่
น้องนโมคือ
เอ๊ะเอ๊ะเล่นเลยเล่นเลยเอาไว้ให้เล่นนั่นแหละ
ช้างนะครับ
เอาไว้ให้เล่นนั่นแหละ
มามาหลาออกมาเร็วๆพี่พี่ต้นหัว
นี่แน่แน่แน่เอาขาเอาขามันเกาะ
ดึงเสียกดึงเสียกถึงเป็นของเจ้า
ไม่ได้เลย
เอ๊ะ
มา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 หา
เอ๊ะอยากออกมาที่นั่น
เดี๋ยวออกมา
อยากออกมาเล่น
ออกมาแล้ว
อยากออกมาอยู่แต่หันตูดให้อย่างเดียว ทั้งกล้าทั้งกลัวนะคะ ไปเที่ยวไหนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่วัน
มาเร็วมาเร็วเร็ว น้องกลับบ้านแล้วเร็วเร็วสักลาเร็วเร็วกลับบ้านกันแล้วเร็ว
เอ๊ะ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  เยอะละเยอะเยอะเยอะ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
หัวนะคะ
ไปแล้ว
เออ
โอ้ยใหญ่เป็น
ตากลัวๆไม่เคยออกจากบ้าน
มา พี่
เออ
ไม่เคยออกจากเฮือนจากเทือ
คุณเจ๋ครับคุณเจ๋เสียเปิดประตูก็ได้
เลย
เจอแล้ว
วิ่งมาถึงกันนะครับเลยเลยโค้ง
คุณ
มามามาเร็วตะไคร้นะโมเร็วนะโมจะกลับบ้านแล้วเร็วนะ
แล้วทักทายเลยละเร็ว
นะโมจะไปอาบน้ำแล้ว
นะโมกลับบ้านแล้วเลยเลย
คือหนูอาบน้ำม้วนบ่ล่ะอาบน้ำกะละมังม้วนบ่
จ้า
เออมาทักทายเร็วทักทายเร็วนะโมไปสั่งล่าเลยสั่งล่าน้องขี่เร็ว
มวนมวนมวน อ่าสวัสดีค่ะ
ไปไปเฮา เออ
อาจะลาน้องไปแล้วนะคะหน่อยจะกลับแล้ว
อาบน้ำทักทายหน่อยเร็วเออนะโม เออนะโมจับเลยนะโม
คุณปู่จะกลับแล้วน้องก็จะกลับแล้ว
เออ
จะกลับแล้วนะ